สวัสดีครับ ผมนายชัยสิทธิ์จากบริษัท codemobiles นะครับ ในคลิปนี้นะครับผมจะ รีวิวนะครับหลักสูตร Video Online นะครับสอนเขียน Backend นะครับด้วยภาษา Golang ในการทำพวก RESTful Web API นะครับ มีการสอนเชื่อมต่อกับ Database ที่เป็นสไตล์แบบ ORM นะครับ คือสามารถที่ทำการเชื่อมต่อกับ Database ที่เป็น MySQL นะครับ Postgres นะ Postgres นะครับ SQL หรือ SQLite ก็ได้นะครับ แล้วก็มีการสอนทำ Secure API ไฮไลท์ของเจ้าตัวหลักสูตรนี้คือผมจะมีการ integrate นะครับ มีการสอนสาธิตการทำเวิร์กช็อปที่เป็นระบบตัว CM Stock นะครับ CM Post ก็ ต้องบอกก่อนว่าที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ จะเป็นเว็บที่เขียนด้วย React นะครับ แต่ว่าผมจะไม่สอนเขียน React นะครับ ผมจะ build ไว้เรียบร้อย แต่ว่าผมจะทำ API เพื่อจะทำให้เว็บเนี่ยมันสามารถทำงานได้ เช่น การเพิ่มสินค้านะครับแน่นอนครับ ผมก็ต้องมีการเขียนโค้ด backend นะครับ ที่เขียนเป็นลักษณะ RESTful แบบ multipart มีการรับทั้งข้อความ text นะครับ ที่เป็น JSON แล้วก็มีการสามารถอัปโหลดรูปภาพไปด้วย ผมจะลองสาธิตดูเลยแล้วกันนะครับ กด create เข้าไป เห็นไหมนะครับ ก็สามารถทำเขาเรียกว่าพวกเกี่ยวกับการ delete นะครับ การ query ข้อมูลต่างๆได้นะครับ การพวก sorting ต่างๆนะครับ ที่เป็น style ORM นะครับ แล้วก็พวกทำ transaction การ join table นะแน่นอนครับ ผมต้องมี API เหล่านี้มา support นะครับนะ ครับ อันนี้ก็จะเป็นการ join ข้อมูลนะครับ รวมถึงเขาเรียกว่าการแก้ไขข้อมูลก็สามารถทำได้ด้วย ซึ่งนะครับ อันนี้จะเป็นเวิร์กช็อปหลักที่จะพาทำ step by step นะครับ มีระบบ security นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำ authentication นะครับที่เป็นลักษณะ JWT ด้วยนะครับ ตัวโค้ดเนี่ยจะมีเวิร์กช็อปหลายตัวมากนะครับ ไล่ตั้งแต่แบบระดับง่ายๆ Hello World นะครับไต่ระดับไปเลย การสอนทำ log ระบบ log นะครับ logging นะครับ แล้วก็การทำ API นะครับ การทำพวก static folder นะครับ การ handle กับพวก cross origin นะครับ resource sharing ด้วยนะครับ แล้วก็สอนเทคนิคนะครับในการทำพวกเว็บ API ที่เป็นลักษณะดู professional มีการแบ่งกลุ่มที่เรียกว่า routing group นะครับ เช่นกลุ่มของ Authent ก็จะประกอบไปด้วยพวก login นะครับ register นะครับต่างๆนะครับ มีการเข้ารหัส username password นะครับ แล้วก็กลุ่มของพวก product นะครับ เช่นการ set up นะเห็นไหมจะมีการสอนเรื่องการทำ interception ด้วยนะครับ อันนี้ก็นั่นนะเทคนิคต่างๆ มีสอนพวก go routine มีการแบ่ง thread แบ่ง thread นะครับ มีก็เรียกว่าการทำการ parsing JSON มีหมดเลยครับ ที่จำเป็นต้องใช้ในองค์กรนะครับ อันนี้ก็จะมีตัวอย่างให้ มีการสอนทำพวกโมเดลต่างๆนะครับ การ Map Model กับ JSON การ Map Model กับ Database ที่เป็นตัวกรองนะครับ แล้วก็มีการสอนอการ integrate กับ Front End นะครับ การ build แล้วก็นำขึ้นนะระบบในฐานะของ Web Server นอกจากนี้ยังมีการสอน เกี่ยวกับนะครับการนำขึ้นตัว Heroku ซึ่งเป็น Web Server นะครับ ซึ่งข้อดีของ Heroku ก็คือเหมือนกับ Amazon นะครับ AWS นะเป็น Cloud Web Server ที่เราสามารถใช้บริการมาได้ฟรีนะครับ มันอาจจะมีlimit ว่าห้าม deploy เกินกี่แอป แต่ว่าถ้าเราต้องการจะ <coughs> เหมือนกับทดสอบนะครับ Proof of Concept เนี่ยก็สามารถใช้บริการของ Heroku ได้ ซึ่งในหลักสูตรเนี่ยก็จะมีสอนนะครับ วิธีการ deploy ขึ้นพวกระบบ Cloud เหล่านี้ด้วยผ่านตัว GitHub นะครับ วิดีโอก็จะสอน step by step นะครับโดยเขาเรียกว่ามีการ commit code ผ่าน GitHub นะครับ เป็นระยะระยะนักเรียนสามารถไปดูนะครับ แต่ละตอนแต่ละตอนได้เลยนะครับ ก็เอาละจริงๆมีเยอะนะครับ แต่ว่าผมไม่อยากจะพูดเยอะจนเกินไป เดี๋ยวจะหลับซะก่อนนะครับ มีการสอนเชื่อมต่อ database มีการเปลี่ยนไดวง driver นะครับ คือหลักสูตรเนี่ยสามารถที่ทำการเชื่อมต่อ database ได้ทั้งแบบที่เป็น PostgreSQL MySQL นะครับ SQLite นะเชื่อมต่อได้หมดเลย เพราะเราใช้เทคนิคของ ORM เราเพียงแค่เปลี่ยน driver ปุ๊บเนี่ยนะครับก็เชื่อมต่อได้หมด แล้วก็ในคลิปวิดีโอเนี่ยก็จะทำให้ดูเลยนะครับว่าเราสามารถ switch database ได้หมดเลยนะครับ โอเคครับ ในคลิปนี้เนี่ยขอแค่นี้ก่อนละกันเป็นการรีวิวนะครับ ส่วนรายละเอียดเนี่ยก็สามารถเข้ามาดูที่หลักสูตรได้ด้วยนะครับ ก็เราจะมีทั้งหลักสูตรที่เป็น Video online แล้วก็เรียนที่ออฟฟิศนะบางคนอาจต้องกับแบบเหมือนกับต้องการคนไกด์นะครับ ก็สามารถมาเรียนที่ออฟฟิศได้ก็เป็นหลักสูตรสอนสดนะครับ ใน part ของ Golang แต่ถ้าเกิดคนไหนต้องการเป็นลักษณะคือไม่สะดวกเดินทาง สามารถ self learning ได้โดยการดูวิดีโอแล้วก็ทำตามก็มาที่ section ของวิดีโอนะครับ แล้วก็ Golang ตรงนี้นะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ